หนึ่ง กรกฎาคม หกสี่ สวัสดีครับ ผม กบนานะครับ มื้อนี้ครับสิพาทุกคนมาเบิ่งเลขสูตรคำนวณนะครับเด้อ ของงวดที่แล้วครับของงวดวันที่สิบหกมิถุนายนหกสี่ครับ เลขที่คำนวณไว้ครับมีเก้าหนึ่งครับ บังเอิญเลขออกตัวกลับเป็น หกหนึ่งครับ แต่เลขออกบนครับ เดี๋ยวงวดนี้มาติดตามงวดของวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกสี่ไปพร้อมกันครับแต่ก่อนอื่นนะครับเด้อเผื่อบางคนที่ว่าเพิ่นยังบ่เห็นเนาะครับเนาะเดี๋ยวผมจะขอย้อนหลังไปแค่นิดเดียวครับว่าที่มาที่ไปของเลข มาแต่ไหนบ้างและก็ออกตัวไหนบ้างมาแล้ว ผมขอย้อนตั้งแต่สิบหกเมษายนนะครับเนาะ สิบหกเมษายนครับ คำนวณแล้วได้เลขล่างครับห้าหกตรงๆเลยครับ สองพฤษภาครับ คำนวณได้หนึ่งแปดครับเลขออกหนึ่งแปดตรงๆครับ สิบหกพฤษภา คำนวณได้หนึ่งสี่ เลขลอกล่างออกหนึ่งสี่เต็มๆครับ แล้วก็หนึ่งมิถุนายนหกสี่ คำนวณได้ห้าสี่ครับ เลขออกตัวกลับครับเป็นสี่ห้า และก็ล่าสุดครับสิบหกมิถุนายนหกสี่ คำนวณได้เก้าหนึ่ง เลขออกบนครับหกหนึ่ง เดี๋ยวงวดนี้วันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกสี่เดี๋ยวมาเบิ่งครับว่า จะได้เลขคำนวณตัวไหนครับเลขบ่หลายครับเลขเพียงแค่สี่ตัวเท่านั้นเดี๋ยวมาเบิ่งครับงวดนี้ งวดวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม หกสี่ เอาก็เอา ตัวเลขล่างนะครับเนาะเมื่อกี้เลขล่างออกหนึ่งเจ็ดครับเอาหนึ่งเจ็ดนะครับ มาตั้งครับหนึ่งบวกเจ็ดมาตั้งและก็เอาสามตัวหน้าครับคือเลขหลักหน่วยกับเลขหลักร้อยครับมาตั้ง งวดที่แล้วแปดหกหนึ่งครับเราก็เอา แปด บวกหนึ่งครับ จากนั้นก็เอาหนึ่งบวกเจ็ดนะครับ จะได้เท่ากับแปด แล้วก็เอาเลขแปดบวกหนึ่งนะครับจะได้เท่ากับเก้า ต่อมาครับ เลขหลักบนครับแปดบวกเพิ่มอีกสองแต้มนะครับ ก็จะได้เท่ากับศูนย์ เก้าบวกเพิ่มอีกสี่แต้มนะครับ ก็จะได้เท่ากับสามนะครับ นี่ครับ แปดบวกเพิ่มสองแต้มเท่ากับศูนย์ เก้าบวกเพิ่มอีกสี่แต้มเท่ากับสามนะครับ แล้วก็มาจับคู่ครับ คู่ตัวแรกก็คือแปดจับคู่เก้าครับ เราก็จะได้ แปด เก้า แปดจับคู่สามครับ เราก็จะได้ แปด สาม ตัวที่สองครับ ศูนย์จับคู่เก้าครับ ได้ศูนย์ เก้า แล้วก็ศูนย์จับคู่สามครับได้ศูนย์ สาม เลขทั้งหมดของงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกสี่ เลขทั้งหมดสี่ตัวครับคือแปด เก้า แปด สาม ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม แล้วก็ เรามารอดูผลนะครับของ งวดนี้ครับ รอผลนะครับ แต่ที่นี้นะครับที่ผ่านมาคือเลขจะออกล่างหมดเลย มีแค่งวดเมื่อกี้ครับเลขออกหกหนึ่งบน แล้วก็เป็นตัวกลับ ส่วนล่างส่วนงวดนี้ครับเราก็จะเน้นๆเลขล่างนะครับแต่ก็ไม่แน่ครับว่าอาจจะมาบนหรือล่างแต่ที่แน่ครับมีแค่สี่คู่ แปด เก้า แปด สาม ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม ของงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกสี่นะครับ ผู้ใดมักตัวใดก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อสำหรับคนที่เพิ่นถาอยู่ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับว่ามักตัวใดหรือบ่มักตัวใดก็ลอง ไว้เป็นแนวทางครับโปรดไว้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะ นี่ครับคิดคำนวณให้แล้วครับ เลขบ่หลายครับเลขแค่สี่คู่เท่านั้น ย้ำอีกรอบนึงนะครับเด้อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นเพียงแค่การนำเสนอนะครับเนาะให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับเลขแค่สี่ตัวครับคือ แปด เก้า แปด สาม ศูนย์ เก้า ศูนย์ สามครับ แต่ถ้ามาตัวใดก็ จดไว้เบิ่งครับมาหาตรงครับที่จะเฮา หวังไว้ สำหรับ ผู้ใดที่อยากลองคิด คำนวณเล่นๆครับก็ลองพิจารณาเบิ่งตั้งแต่งวดแรกครับที่ผมคิดไว้ครับก็ลองบวกเล่นๆครับนี่ครับประมาณนี้ แต่ส่วนส่วนมากครับมันจะออกแต่ล่างเด้อ นี่ตั้งแต่งวดพี่ครับออกล่างหมดเลยครับนี่ ห้าหกกะล่างหนึ่งแปดกะล่างหนึ่งสี่กะล่างตรงๆเลยครับมาเพียงงวดนี้ครับเป็นเลขกลับครับแต่ก็ยังออกล่างอยู่ แต่ว่างวดล่าสุดเมื่อกี้ครับเพิ่น มาออกบนครับวันนี้แถมเป็นเลขตัวกลับพร้อมเก้าหนึ่ง เลขออกหกหนึ่งครับ แต่ก็ถือว่าใกล้เคียงมากครับเพียงแค่เลขสี่ตัวเท่านั้น งวดนี้ถ้าบ่มาตรงๆก็อาจสิเป็นเลขกลับก็ได้ครับ บ่ฮู้ครับ แต่ก็ลองมาครับเด้อนี่ อืม ถ้าว่าให้ผมลองพิจารณาเล่นๆบ้างเนาะเลขก็ยังสี่ตัวคือเก่าครับแต่หาว่าจะมาคือเลขตัวนี้เนาะ หลักบนนี่ ตัวแรกนี่ ถ้าเพิ่นมาตรงๆกับมาแปดเก้าครับ แต่ถ้ามาเหมือนกับเก้าหนึ่งก็อาจสิมาสามเก้าก็ได้ หรืออาจสิมา แปดหกก็ได้ครับ นี่ สี่ตัวครับ มักมดสุโต้ครับ นี่ครับ หลายๆหม่องก็เน้นแปดสามมาสั่น หลายๆหม่องก็เน้นแปดหกแปดเก้ามาสั่นหรือสามเก้า แต่อย่าเล่นหลายครับพิจารณาเป็นแค่แนวทางครับผมก็นำเสนอกับประมาณนี้ครับ มักบ่มักก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ เลขก็มีส่ำนี้ครับคำนวณบ่หลายครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับเว้านัวหัวม่วนให้ทุกคน ยิ้มแย้มแจ่มใสครับให้ทุกคนมีโชคเด้อครับงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้ ผมก็คิดว่า เลขก็คือสิบ่ห่างจากนี้ปานใดครับ ก็น่าจะอยู่ไกลๆแค่นี้แหละครับ ไม่เกินนี้บ่แน่ครับงวดนี้อาจสิมาตรงๆอีกก็ได้ ลองหมดนะครับเด้อ โอเคครับย้ำอีกทีนึงนะครับเด้อ รอผลครับรอผลรอผลว่าสิมาจังไดครับนี่รอผลเด้อ เออเอาอีกรอบนึงครับ หนึ่งกรกฎาคมหกสี่ เลขที่คำนวณได้ครับมีสี่ตัวดังนี้ แปดเก้าครับ แปดสามครับ ศูนย์เก้าครับ ศูนย์สามครับ ระวังนะครับเพิ่นสิกลับคือตัวนี้เด้อนี่ เพิ่นสิกลับคือตัวนี้ออกตัวนี้บ่แห้งแหละ แปดเก้าระวังไว้ครับแปดหกว่าซั่นอืม ถ้าให้ผมเน้นเนาะครับเนาะ ผมก็เน้นสุดโต้แหละครับ อ่า บ่ฮู้ว่าสิมาตัวใดครับหลักๆก็มีแค่สี่ตัวให้ทุกคนพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ งวดนี้มาบ่หลายครับงวดนี้ ย้ำอีกรอบนึงครับ รอผลนะครับ บ่ฮู้ว่าสิออกบนหรือล่างแต่ที่แน่ๆครับออกล่างมาแทบทุกงวดมีเพียงแค่งวดเมื่อกี้ครับออกบน สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ ถ้าหากว่ามักหากว่าชอบก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้องวดนี้สำหรับคลิปนี้ทางช่องนำเสนอให้เพียงแค่เป็นเพียงแค่แนวทาง มักบ่มักก็ลองพิจารณาเบิ่งครับผม สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกคนโชคดีวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกสี่ ถือลอตเตอรี่ถือรางวัลใหญ่ๆด้วยครับเด้อเลขตัวใดก็ขอให้ทุกคนมีโชคมีชัย รับทรัพย์กันทั่วหน้าเดี๋ยวรอ คลิปหน้าครับเดี๋ยวเจอกันให้ทุกคนมันๆเฮงๆครับสวัสดีครับผม